กราบสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปัญญามีงานมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ เป็นงานใหม่ๆนะครับ ปัญญาเข้าไปหามาใน Facebook เพื่อเพื่อนๆนะครับ เป็นงานของ เอ่อเพศชายที่อายุเยอะๆแล้วนะครับ ไม่เกิน ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีนะครับ วัยรุ่นก็ทำได้นะครับ เป็นงานประเภทงานก่อสร้างล้วนๆนะครับ วัน เอ่อ คลิปนี้จะเป็นคลิปนำเสนองานก่อสร้างนะครับ ผมเข้าไปหาใน Facebook อะเพราะว่า เห็นเพื่อนๆนะสอบถามมาเยอะว่ามีงานสำหรับคนอายุเยอะไหม จะมีสิทธิ์ได้เดินทางไหม มีสิทธิ์เดินทางนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือวันนี้ เอ่อ ตอนนี้เวลาเที่ยงแล้วนะครับ ที่ประเทศไต้หวันวันที่สิบ เอ่อ ความหนาวเย็นของวันนี้ก็ สิบแปด องศานะครับ ใครเดินทางมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์มกราเนี่ย มกรากุมภาเนี่ยต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมานะครับ อย่างวันนี้ สิบแปด องศานะครับ ค่อนข้างเย็นนะครับ แต่ว่าผมอยู่ในโรงแรมไง มันก็เลยรู้สึกว่า เอ่อ อบอุ่น ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว แต่ถ้าออกข้างนอกก็คือหนาวมากนะครับ แนะนำให้เอามาสักหนึ่งตัวนะครับ เอ่อ ส่วนงานเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นงานแรกนะครับ เป็น โครงการก่อสร้างบ้านพักเยาวชนสามแห่งนะครับ แห่งแรกนะครับ ซินเตียน หมินอันนะครับ แห่งที่สอง ถูเจิงหยงเหอ แห่งที่สาม ถูเฉิงต้าอันนะครับ ต้องการพนักงานชายจำนวน สามสิบสอง คนนะครับ กำ เอ่อ แบ่งแยกเป็นกรรมกร หก คน ช่างไม้ สิบ คน ช่างเหล็ก สิบห้า คนนะครับ ขับรถบรรทุกขนาดเล็กได้ หนึ่ง คน อ่า ไปไต้หวันแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ไต้หวันนะครับ ก็คือ ส่วนคุณสมบัตินะครับ รับอายุไม่เกิน ห้าสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ส่วนสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ สัญญาจ้าง สาม ปีนะครับ เอ่อ งานนี้หักค่าอาหารและที่พัก สองพันห้าร้อย อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ งานนี้ค่าที่พักและอาหารไม่หักก็คือฟรีนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปอ่านดูนะครับ ส่วนมางานที่สองนะครับ งานที่สองก็คือ ต้องบอกก่อนว่างานเนี่ยที่ผมแนะนำวันนี้เป็นเจ้าของเดียวกันหมดนะครับ ก็คือสามารถติดต่อ เอ่อ ไปเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ว่าเป็นเบอร์อะไร แต่ผมจะมาแนะนำก่อนว่ามีงานอะไรบ้าง แต่มันเป็นงานก่อสร้างทั้งหมดนะครับ แต่ว่าอยู่คนละสถานที่กันนะครับ แต่ว่าอยู่ในไต้หวันเหมือนกัน งานที่สองนะครับ เป็นก่อสร้างสะพานนะครับ สะพานกองซินนะครับ อยู่เมืองตันสุยนะครับ ต้องการพนักงานชายจำนวน ห้าสิบ คนนะครับ แยกเป็นช่างเชื่อม เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง อ๋อเขาแบ่งบินเป็นสามรอบนะครับ รอบแรกก็คือมิถุนายนปีที่แล้ว รอบสองก็คือตุลาคมปีที่แล้ว แล้วรอบล่าสุดนี้ก็คือจะบินเดือนกุมภาพันธ์ยี่สิบคนนะครับ งานก่อสร้างสะพาน กงซินเมืองตันสุยนะครับ รับสมัครพนักงานชายห้าสิบคนนะครับ ก็บินเดือนกุมภาพันธ์ ก็เดือนหน้านี้นะครับ คุณสมบัติอายุไม่เกินห้าสิบปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไป สัญญาจ้างสามปี สามารถเชื่อม สามจี ได้ เงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เหรียญไต้หวัน แล้วก็บวกค่าตำแหน่งอีก สองพันห้าร้อย เหรียญไต้หวันนะครับ หากมีใบผ่านงานแนบมาพร้อมใบสมัคร ถ้าถ้าเกิดมีก็แนบมาด้วยนะครับ เวลามาสมัครงานนะครับ หากไม่มีใบผ่านงานแนบวิดีโอและภาพผลงานพร้อมสมัคร หากใครเคยทำงานนี้แล้วต้องการที่จะเปลี่ยนไปทำที่ประเทศไต้หวันนะครับ คุณก็ให้ใครก็ได้ถ่ายรูปตอนคุณทำงานนะแล้วก็คุณก็เวลามาสมัครคุณก็นำวิดีโอนี้มาเพื่อยืนยันด้วยนะครับ ส่วนงานที่สามนะครับ ก่อสร้าง เอ็ม อาร์ ที นะครับ บริษัท อะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะ ต้องการพนักงานจำนวน สามสิบห้า คน ตำแหน่งกรรมกรนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นช่างอะไรอะขอแค่คุณแบบทำงานแบบว่ากรรมกรทั่วไปได้ก็คือโอเคแล้วนะครับ อายุไม่เกิน ห้าสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ส่วนสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับ สัญญาจ้าง สาม ปีนะครับ ต้องบอกก่อนว่างานนี้เป็นงานของ เอ่อ คนที่สนใจงานก่อสร้างจริงๆ คนที่แบบว่ารองานประเภทงานโรงงานไม่ไหว แล้วก็อายุเยอะเกิน สี่สิบห้า ปีไปแล้วเนี่ย คุณควรมาก่อสร้างครับ เพราะว่าส่วนมากโรงงานเขาจะรับผู้ชายไม่เกิน สี่สิบห้า ปีนะครับ ถ้าเกิดเกินแล้วก็มามาเป็นก่อสร้างก็ได้ มันไม่ได้หนักขนาดนั้นหรอก มันก็ทำได้ ก็เงินเดือนมันก็สูงนะครับ สามหมื่นห้า สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็ประมาณนี้นะครับ งานต่อมานะครับ งานก่อสร้าง พานเอเชียนะครับ เป็นงานรื้อบ้านสร้างบ้านเขตเถาหยวนนะครับ ต้องการพนักงานชายจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ แบ่งเป็นกรรมกร สาม คน ช่างไม้ แปด คน ช่างเหล็ก แปด คน ผู้ช่วยเซอร์เวย์ หนึ่ง คน และล่าม หนึ่ง คน ขับรถเป็นยิ่งดีนะครับสำหรับงานล่าม คุณสมบัติอายุไม่เกิน ห้าสิบ ปี ส่วนสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร สัญญาจ้าง สาม ปี ส่วนงานก่อสร้างงานเนี้ย บินเดือนพฤษภาคมนะครับ มีเวลาเตรียมตัวอีกสักพักหนึ่งนะครับ หากใครสนใจก็ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ท้ายคลิปนะครับ เพราะว่าที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย ที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยก็คือแบบบริษัทเดียวกันหมดเลย ก็จะขึ้นงานให้ดูก่อน เดี๋ยวก็ให้เบอร์โทรทีหลังนะครับ งานต่อไปนะครับ งานก่อสร้างสนามบินเถาหยวนนะครับ อันนี้เป็นงานก่อสร้างเนี่ยสนามบินเถาหยวนในที่เดียวกับปัญญา ปัญญามาเป็นผู้ช่วยกุ๊กที่สนามบินเถาหยวนนี่แหละ โควต้าเดียวกันงานที่เดียวกันถ้าใครมาอาจเจอปัญญานะงานเนี้ยต้องบอกก่อนว่าแต่คนละคนละบริษัทกับที่ปัญญามานะ งานก่อสร้างสนามบิน บริษัทก่อสร้างซัมซุงนะครับ ต้องการพนักงานจำนวนสามร้อยคน ตำแหน่งกรรมกรนะครับ <coughs> เนี่ยรอบบินนะเอ่อต้องบอกว่างานเนี่ยเขามีบินกันวันที่ยี่สิบสามเดือนนี้กับสิ้นเดือนมกราคมนี้นะครับแล้วรอบต่อไปก็จะเป็นประมาณเดือนมีนาคมหรือไปปลายเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละผมไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นงานที่เดียวกันถ้ามาก็จะได้เจอกันนะครับแต่ว่าผมเป็นผู้ช่วยกุ๊กคุณมาทานอาหารคุณอาจจะได้เจอผมนะครับ คุณสมบัติอายุไม่เกินห้าสิบปีส่วนสูงไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนนะครับแล้วก็สัญญาจ้างสามปีนะครับ ส่วนงานถัดมานะครับเป็นงานก่อสร้างศูนย์การค้าประเทศไต้หวันนะครับ โครงการสร้าง shopping mall เขตไทจงนะครับชื่อนายจ้าง ซันจิงบริษัทญี่ปุ่นนะครับ อยู่เมืองไทจงภาคกลางนะครับลักษณะงานก่อสร้างห้างสรรพสินค้า shopping mall นะครับตำแหน่งงานช่างไม้ช่างปูนช่างเหล็กกรรมกรช่างไฟฟ้าและช่างเชื่อมนะครับ ต้องการเพศชายจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ สัญญาจ้างสามปีฐานเงินเดือน ตามกรมแรงงานกำหนดนะครับนั่นก็คือ สองหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า อ่ะขอโทษขอโทษตบปากแรงๆหนึ่งสามที ค่าแรง สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญไต้หวันนะครับถ้าคูณเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยแปดเอ่อตบปากอีกสามทีถ้าคูณเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่นกับแปดร้อย บาทนะครับ ต้องการเพศชายอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงห้าสิบห้า ปีเอกสารพร้อมบินนะครับถ้าใครเอกสารพร้อมบินแล้วเนี่ยก็มาสมัครได้เลยนะครับก็ ค่าอาหารและที่พักฟรีเช่นกันนะครับงานนี้ ส่วนงานต่อมานะครับอันนี้อ่านแล้ว อันนี้อ่านแล้ว แล้วก็งานต่อมา เอฟ อาร์ ที อ่านแล้ว ก็ ก็ครบแล้วนะครับกี่กี่บริษัทกี่อ่า บริษัทเดียวกันแต่ว่ากี่งานไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นงานก่อสร้างล้วนๆเลยนะครับก็สมมติใครชอบโรงงานไอ้ใครชอบก่อสร้างทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆก็มีสิทธิ์เลือกบางโรงงานก็บินช่วงเดือนกุมภาพันธ์บางโรงงานก็บินเดือนมีนาคมและบางโรงอ่าไม่ใช่โรงงานสิแล้วก็บางบางบางงานก็จะบินเดือนพฤษภาคมเพื่อนๆก็มีเวลาตัดสินใจนะครับเพื่อนๆนะๆก็หากสนใจก็ โทรไปที่เบอร์นี้นะครับนี่ผมขึ้นไว้นี่ ตามนี้เลยนะครับโทรไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพูดอันนี้ด้วย ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม สาม ห้า ศูนย์ สอง สอง นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง สาม ห้า ศูนย์ สอง สอง นะครับ คืองานเนี้ยผมไปเจอใน Facebook นะครับ ก็เลยเอามาแบบว่า ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหางานอยู่สำหรับคุณคุณเอ่อคุณลุงคุณอาที่อายุเยอะแล้วต้องการงานแต่ว่า หางานไม่ได้ไม่รู้จะไปหาที่ไหน แล้วก็ก็เลยปัญญาก็หามาให้นะครับ ก็หากสนใจงานไหนก็ ก็ไปติดต่อดูนะครับ ที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม สาม ห้า ศูนย์ สอง สอง นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม ห้า ศูนย์ สอง สอง เช่นกันนะครับ ชื่อว่าล่ามเจนนะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของปัญญาด้วยนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามแล้ว สามร้อย คนนะครับ ดีใจมากๆเลยอ่ะ อยากให้แบบว่าสิ้นเดือนนี้อยากได้อีกสักร้อยหนึ่งเป็นสี่ร้อยคนนะครับ หรือว่าพันคนเลยได้ยิ่งดี เราจะได้มาไลฟ์สดไง จะได้ไม่ต้องอัดคลิปแล้วก็มาคอยตัดต่อไง ก็คือแบบปัญญาก็แบบว่ามันช้าไง เพราะว่าปัญญาก็อยากไลฟ์สดอ่ะ ไลฟ์ใน Facebook มันก็คนไม่ค่อยเยอะของปัญญา ปัญญาเน้น YouTube ไง ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ Facebook ก็ Facebook นี้นะครับ ติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ส่วนกลุ่มใน Facebook ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ ก็เข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปในกลุ่มได้นะครับ เป็นกลุ่มผมตั้งเป็นกลุ่มสาธารณะ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆก็กดแบบว่าคล้ายๆว่ากดเข้าไปในกลุ่มนะครับ ก็ผมลงคลิปแทบทุกวันอ่ะ มีงานอะไรก็ลงเนี่ย แชร์แบบว่าจาก YouTube ก็แชร์เข้าไปในกลุ่มนั้นตลอดนะครับ ก็ส่วน YouTube ก็เป็น YouTube นี้นะครับ ปัญญาทานใสครับ ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะ กดติดตามกระดิ่งติ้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 งให้ด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะเดี๋ยวทำอีก